Palangvit คิดเพื่อคนไทย โดย สวทช ตอน รถลากจูงไฟฟ้า
รถลากจูง เป็นตัวช่วยที่มีความสำคัญมากๆสำหรับภาคอุตสาหกรรมในประเทศไทยเราเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ทั้งช่วยทุ่นแรงและยังประยุกต์ใช้งานได้หลากหลาย แถมตอนนี้เรามีรถลากจูงไฟฟ้า ซึ่งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และที่สำคัญเป็นผลงานของคนไทยเองค่ะ
สวทช ส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเทคโนโลยีไทย พัฒนารถลากจูงไฟฟ้าที่สามารถทำงานได้ตามมาตรฐานการใช้งานและความปลอดภัย ไม่สร้างมลพิษ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม รถลากจูงไฟฟ้า กรีนกริดรุ่น เอส เอส อาร์ สองสี่ สี่ศูนย์ศูนย์ ออกแบบโดยคำนึงถึงความปลอดภัยทางวิศวกรรม และสมรรถนะการใช้งานเป็นหลัก นอกจากใช้ลากจูงเพื่อการขนส่งภายในโรงงานอุตสาหกรรมแล้ว ยังดัดแปลงใช้งานลากประเภทอื่น ๆ ได้ ทั้งภายในและภายนอกอาคาร ตัวรถใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ ซึ่งเป็นนวัตกรรมพลังงานสะอาด สามารถลากน้ำหนักบรรทุกได้ถึง แปดร้อย กิโลกรัม ใช้งานได้ แปด ชั่วโมงต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง เสียค่าพลังงานไฟฟ้าประมาณ สิบ บาทเท่านั้น พัฒนาเทคโนโลยี โดยบริษัทกรีนกริดจำกัด ร่วมขับเคลื่อนอุตสาหกรรมไทย โดย ที เอ็ม ซี สวทช พัฒนาคนด้วยวิทยาศาสตร์ พัฒนาชาติด้วยเทคโนโลยี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สวทช ศูนย์สอง ห้าหกสี่ แปดพัน